ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงธนบัตรที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอษาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามมงกุฎราชกุมารนะครับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 ธนบัตรที่ระลึกราคา 100 บาทนี้ ภาพด้านหน้าเป็นภาพของ พระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องจอมทัพ ส่วนภาพด้านหลังนั้นเป็นภาพพระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร ธนบัตรที่ระลึกราคา 100 บาท ขนาดของธนบัตรที่ระลึกราคา 100 บาท มีขนาด 7.20 เซนติเมตรคูณ 15.00 เซนติเมตร วันประกาศออกใช้ลงวันที่ 15 มิถุนายน 2555 นะครับ ส่วนวันจ่ายแรกนั้นวันที่ 27 กรกฎาคม 2555 ยังมีหลายคนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอษาธิราชนี้ เป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ ไม่ใช่ธนบัตรที่มีหมุนเวียนทั่วไปนะครับ ราคาซื้อขายกันอยู่ปัจจุบันนี้ เท่าที่ผมศึกษาข้อมูลมา สภาพที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย ราคาอยู่ที่ใบละ 500 บาทครับผม ใครมีก็ควรเก็บสะสมไว้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่า ในอนาคตอาจจะมีราคาสูงกว่านี้อีกมากนะครับ เป็นธนบัตรที่มีอนาคตอีก แบบหนึ่งนะครับ ก็ได้จบลงมาแล้วนะครับกับธนบัตรที่ระลึกราคา 100 บาท ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด หรือมีคำแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ก็ควรเก็บสะสมไว้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่า ในอนาคตอาจจะมีราคาสูงกว่านี้อีกมากนะครับ เป็นธนบัตรที่มีอนาคตอีก แบบหนึ่งนะครับ ก็ได้จบลงมาแล้วนะครับกับธนบัตรที่ระลึกราคา 100 บาท ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด หรือมีคำแนะ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงธนบัตรที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอษาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามมงกุฎราชกุมารนะครับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 ธนบัตรที่ระลึกราคา 1 มีขนาด 7.20 เซนติเมตร คูณ 15.00 เซนติเมตร วันประกาศออกใช้ลงวันที่ 15 มิถุนายน 2555 นะครับ ส่วนวันจ่ายแรกนั้นวันที่ 27 กรกฎาคม 2555 ยังมีหลายคนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอษาธิราชนี้ เป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ ไม่ใช่ธนบัตรที่มีหมุนเวียนทั่วไปนะครับ ราคาซื้อขายกันอยู่ปัจจุบันนี้ เท่าที่ผมศึกษาข้อมูลมา สภาพที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย ราคาอยู่ที่ใบละ 500 บาทครับผม ใครมีก็100 บาทนี้ ภาพด้านหน้าเป็นภาพของพระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องจอมทัพ ส่วนภาพด้านหลังนั้นเป็นภาพพระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร ธนบัตรที่ระลึกราคา 100 บาท ขนาดของธนบัตรที่ระลึกราคา 100 บาท